ใครที่มีแผนนะครับเดินทางจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยขอให้รีบไปเลยนะรีบเดินทางเลยนะเพราะว่ามีแนวโน้มครับว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยจะยกเลิกฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทยนะที่จะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น เนื่องจากว่ามีคนเนี่ยอยู่เวอร์วีก็คืออยู่เกินเวลาที่เขาให้ท่องเที่ยวนะแอบหนีไปทำงานไงเธอ โดยทางรัฐบาลเขาก็แจ้งนะครับว่าถ้าเขาแก้ปัญหานี้ไม่ได้ก็อาจจะต้องยกเลิก และถามว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ไปญี่ปุ่นแล้วไม่ได้กลับมาไปทำงานอะไรบ้าง ก็ทำงานหลากหลายนะ <laughs> ใช้แรงงานบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ว่าส่วนมากอ่ะจะ เป็นออกแท็กไปก็คือเป็นงาน direct sale เป็นงาน direct sale ซะเยอะเหมือนกันนะครับ ก็มันเป็นอาชีพที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ ราคาเนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก 3,500 ถึง 4,000 ต่อรอบ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ราคาสูงกว่าที่จะมา direct sale ในเมืองไทย แล้วก็ไม่เสี่ยงโดนโกงอะไรทำนองนั้น คือผิดกฎหมายไหมก็คือผิดกฎหมายพอกัน คือทางถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยก็คือผิดกฎหมาย2ต่อ แล้วก็เสี่ยงด้วยต่อการแบบ ยากุซ่ายากุใจอะไรอย่างเงี้ยเธออันตราย แต่ก็อ่ะใครจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นก็ขอให้รีบเดินทางไปนะ เพราะว่าถ้าเขาแก้ปัญหาไม่ได้ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาจะยกเลิกฟรีวีซ่า มันก็จะทำให้การเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นน่ะ มีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะต้องมีค่าแบบทำวีซ่าอะไรอย่างนี้ต่างๆ ซึ่งตอนนี้ฟรีก็รีบเดินทางไปก่อน